สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XOBAZJr กับเกม THESPIKE Volleyball Story เดี๋ยววันนี้จะมา เอ่ออธิบายการอัพ stat ของผมแล้วกันว่าผมเนี่ยอัพ stat ในแต่ในแต่ละตำแหน่งเนี่ยยังไงบ้าง เพราะว่าหลายคนถามมานะครับผมว่าแบบเอออยากให้ผมสอนการอัพค่า stat อ่ะเดี๋ยววันนี้มาจริงจังทำคลิปกันใหม่ดีกว่า เพราะว่าผมเคยทำก่อนหน้านี้มาแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ครอบคลุมมากเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาอธิบายให้มันลึกๆเลยแล้วกันนะ ก่อนจะพาไป อธิบายเรื่องของการอัพ stat เดี๋ยวพามาดูก่อนว่าผมเนี่ย มีประวัติการเล่นมานานขนาดไหนอะดู นี่สามดาวทุกด่านครับ บอกไว้ก่อนทั้งเนื้อเรื่อง setter กับ เนื้อเรื่อง wing spiker ที่เอาให้ดูไม่ใช่ว่าจะมาอวดดาวหรืออะไรนะ แค่จะบอกเฉยๆว่าผมเนี่ยทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยมีประสบการณ์มาก่อนเออไม่ได้แบบทำคลิปลวกๆแบบเอออยู่ดีจะทำนะ คืออย่างที่ผมบอกไปว่าผมเนี่ยจะทำคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยผมก็ต้องไปหาข้อมูลก่อนถ้ามันผิดเนี่ยก็คือผมจะได้โทษตัวเองได้เข้าใจปะแต่ครั้งเนี้ยผมเนี่ยผ่านประสบการณ์มาเยอะมากนะ รู้ว่าเอ่ออันไหนอัพยังไงบ้างเข้าใจปะคือบางคนเนี่ยเอ่อให้ข้อมูลผมมาใน live stream มาเยอะไงผมก็เอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมาเรียนรู้อ่ะประมาณนั้นละกันอ่ะเป็นว่าข้อมูลที่ผมจะมาอธิบายตอนเนี้ยก็มาจากท่านผู้ชมที่ ดู live stream ก่อนหน้านี้ด้วยนะ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาช่วยกันนะ ตำแหน่งแรกตำแหน่ง wing spiker อันนี้ง่ายนิดเดียวถ้าแบบพูดแบบตาม เอ่อสำหรับคนมือใหม่นะ ก็ Attack กับ Jump แค่นั้นเอง อัพให้ max ไปเลยนะ คือแค่นี้แหละ <laughs> มีแค่นี้จริงๆ ส่วนถ้าสมมติว่ามี Attack กับ Jump เนี่ย อัพ max แล้ว แต่ว่า Ability Point เนี่ยมันยังเหลืออยู่ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า Defense กับ Speed อันไหนสำคัญกว่ากัน คือเราต้องดูก่อนว่าเราเนี่ยเล่นแบบไหนนะ คือบางคนเนี่ยกดปุ่ม Defense รับลูก คือใช้อุ้งมือรับลูกเนี่ย ก็อัพ Defense นำไปเลย แต่ว่าถ้าใครที่แบบใช้ปุ่มสไลด์รับลูกเนี่ย อัพ speed นำจะคุ้มกว่า เพราะว่าเราจะได้วิ่งไปรับลูกได้ง่ายดีนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครที่แบบเล่นมานานแล้วแบบเออเล่นแบบช่ำๆแบบเก่งพอสมควรแล้วเนี่ย อัพ speed นำไปเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าใครที่แบบเล่นไม่ได้เก่งมาก หรือว่าเพิ่งเริ่มเล่น หรือว่ายังต้องฝึกการรับลูกอะไรประมาณนี้อัพ defense ไปเลยก็ได้นะ speed เนี่ยมันยังไม่สำคัญมากในตอนต้นเกม เพราะว่าคือส่วนใหญ่เนี่ยเวลาลูกมันเด้งออกเนี่ยวิ่งไปไม่ทันหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยวิ่งไวยังไงแม่งก็ไม่ได้ช่วยอะไร แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าเริ่มเล่นเก่งแล้วเนี่ย defense เนี่ยมันจะยิ่งไม่สำคัญเข้าไปใหญ่เข้าใจปะคือมันจะไม่สำคัญเลยเว้ย defense อ่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเล่นเก่งเนี่ย เราจะไม่เสียโล่เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอัพ speed นำไปเลยคุ้มกว่าเยอะนะ คือการวิ่งไวมันก็ดีดีกว่า defense นำถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยอัพ speed นำดีที่สุด แต่ว่า มือใหม่เนี่ยควรอัพ defense ก่อนนะ แล้วค่อยมาเพิ่ม speed ทีหลังตอนที่แบบตัวเองเล่นเก่งๆแล้วประมาณนั้นละกัน ตำแหน่งต่อมาอันนี้เป็นตำแหน่งที่ผมเนี่ยอัพไม่ค่อยเป็น แต่ว่าผมเนี่ยอัพประมาณเนี้ยคือ balance ทุกอย่างเลย จะมี jump ที่อาจจะสูงมาหน่อยนะ เพราะว่าเอ่อตอนแรกเนี่ยอัพ jump เนี่ยค่อนข้างจะต่ำมาก แล้วมันรับลูกไม่ได้นะ ก็เลยอัพ jump นำกว่า Attack กับ Defense นิดนึงนะครับ ส่วน speed เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยผมมี ability point เหลืออยู่เดี๋ยวอัพ speed นำไปเลยนะ ที่เหลือก็อัพประมาณนี้ คือ middle blocker เนี่ยเป็นตำแหน่งที่แบบต้องอัพอะไรมันแล้วแต่คนเล่นจริง ๆ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมไม่ได้บังคับตัว middle blocker หรือว่าใครที่เล่นในมือถืออยู่เนี่ย ถ้าให้ผมแนะนำก็อัพ defense นำไปเลยละกัน defense กับ speed นะครับ jump กับ attack เนี่ย ก็ไปเน้นที่หลังละกัน เอาเป็นว่า attack เนี่ยรองลงมา คือไม่ใช่สิ ต้องบอกว่า defense สำคัญสุด speed รองลงมา รองลงมาอีกทีคือ jump ครับ attack เนี่ยรองคือสุดท้ายเลยคือความสำคัญเนี่ยสุดท้ายเลยเพราะว่าคือจะว่าไงเดียส่วนใหญ่อะเราจะทำแต้มเองไง ถ้าสมมุติว่าไปอัพ attack นำเกินไปเนี่ย middle blocker เนี่ยมันจะใช้ศักยภาพได้ไม่เต็มที่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอัพหลักๆเลยคือ defense jump speed ส่วน attack เนี่ยแล้วแต่คนละกัน อ่ะประมาณนี้นะครับ ตำแหน่ง setter อันนี้เป็นตำแหน่งที่ผมเนี่ยคิดว่าน่าจะอัพง่ายอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าถ้าใครที่ได้ setter มาเนี่ย attack นะครับ กดลบตรงเนี้ยเอาออกให้หมดเลยครับ คืออัพให้ต่ำที่สุดเลยนะ คือถ้าใครที่ attack สูงมากเนี่ยอัพอันนี้ให้ต่ำที่สุดเลยครับ เพราะว่าตำแหน่ง setter มันไม่ตบทำแต้มนะท่านผู้ชมฮะ มันไม่ตบทำแต้มนะ คือลดสุดได้แค่ไหน เอาสุดแค่นั้น แล้วก็เอา ability point ที่เหลือเนี่ยมาอัพ defense jump speed ดีกว่า คุ้มกว่าเยอะ แต่คือผมไม่อยากเอาไป คือผมมีตังค์นิดเดียวเลยยังไม่ได้ทำนะ เอาเป็นว่าก็ ร้อยยี่สิบ อันนี้ก็ถือว่าน้อยละอะ ส่วน stat ที่สำคัญที่สุดนะ ก็น่าจะเป็น speed ครับผม speed เนี่ยสำคัญสุด เพราะว่าคือการที่มันจะวิ่งมาเซตลูกเนี่ย มันก็ต้องวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย มันอยู่ที่ความวิ่งไวของตัวละครด้วย แล้วก็รองลงมาคือ jump ครับผมสำคัญมากเหมือนกัน เพราะว่ายิ่งอัพ jump สูงขนาดไหนเนี่ย จะเซตลูกสูงมากเท่านั้นเข้าใจไหมคือถ้า jump สูงเนี่ยกระโดดสูงเนี่ย มันจะเซตลูกค่อนข้างจะสูงมาก ซึ่งถ้าใครที่เล่น wing spiker แบบ jump สูงมากๆเนี่ย อัพ jump ตัวตำแหน่งเซตเนี่ยให้สูงๆตามไปด้วยนะ เพราะว่ามันจะได้แบบตบง่ายๆนะ บางทีมัน jump บางทีแบบตัวละครเราเนี่ย jump อย่างสูงเลย แต่ตัว setter เนี่ยมันแบบเซตแบบอย่างต่ำเลย บางทีมันตบไม่โดนนะ หรือว่าบางทีเนี่ย setter กระโดดอย่างสูงเลย แต่ตัว wing spiker เราเนี่ยกระโดดอย่างต่ำเลย บางทีกระโดดตบไม่ถึงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อัพให้มันเท่าๆกันนะครับ ในส่วนของตำแหน่ง wing spiker กับตัว setter นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งนี้นะครับผม stat ที่สำคัญที่สุดก็จะเป็น speed รองลงมา jump แล้วก็รองลงมาอีกที defense เพราะว่าที่ defense อยู่อันดับ สาม ของความสำคัญของตัวนี้นะ เพราะว่าตัว setter เนี่ยส่วนใหญ่เวลารับลูกมันจะสไลด์รับลูกครับ คือการสไลด์รับลูกเนี่ยค่า defense จะไม่เกี่ยวนะ มันอยู่ที่ว่าเอ่อ speed มันอยู่ที่ speed ด้วยอะแต่คือการสไลด์รับลูกเนี่ยไอ้ defense เนี่ยมันไม่เกี่ยวเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรองลงมาก็คือ defense ส่วน speed เอ้ยส่วน attack เนี่ยไม่ต้องไปอัพแม่งหรอกเปลือง อ่ะประมาณนี้ละกัน อ่ะเดี๋ยวพามาเล่นสักตาแล้วกันผมเล่นตำแหน่ง middle blocker นะอย่างที่ผมบอกไปว่าผมชอบเล่นตำแหน่งนี้มาก โหเรียบร้อยดีครับ อ่ะโอเคได้อยู่ โอ้โหได้แต้มเฉยงงนะ แล้วก็ในส่วนของการอัพ stat เอ่อใครที่แบบว่าเสิร์ฟไม่เป็นอะเรื่องของปัญหาเรื่องเสิร์ฟบางทีแบบบางคนมีปัญหาเรื่องแบบ ตัวเสิร์ฟเสิร์ฟกากมากอะไรเงี้ยคือมันอยู่ที่การอัพ stat นะถ้าใครอยากจะรู้ว่าอัพยังไงก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เดี๋ยวแปะเป็นรูปตัว ไอ ด้านมุมขวาบนให้นะ อ่า คือการอัพ stat คือบางทีมันก็ต้อง อยู่ที่แบบว่า เขาเรียกนะ อยู่ที่การเล่นอ่ะเออสไตล์การเล่นแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ คือบางคนเนี่ยเน้นเสิร์ฟนะการอัพ stat ก็จะต่างกันไปจากที่ผมบอกไปเมื่อกี้ไง อ่าเข้าใจไหม คือเอาเป็นว่าคลิปเนี้ยเหมาะสำหรับมือใหม่แต่ถ้าใครที่แบบว่า เออเล่นมานานแล้วเนี่ยนะครับผมนะแล้วก็ อัพ stat เริ่มเป็นแล้วเนี่ยคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีประโยชน์มากขนาดนั้นนะไอ้เคียชิบหายแล้วลืมกดสไลด์รับลูก ลืมไป มัวแต่พูดไงมัวแต่พูด โหเกิน สวย อ่ะ ชึบ โหนิ่มๆเหมือนกินนิ่ม อ่ะ เซต เออผมได้ทำคลิปเออคลิปเดียวกันแหละเออก็คือความแตกต่างของการกระโดด overhand กับ jump floater นะ คือสามารถไปดูกันได้นะว่าเราควรตบเสิร์ฟแบบไหนสำคัญที่สุดนะหรือว่าได้แต้มมากที่สุดนะ แต่ว่าผมเนี่ยส่วนตัวแล้วผมไม่อยากเสี่ยง อ่า ก็เลยตบ เสิร์ฟแบบกากๆไป เสิร์ฟแบบ floater ชึบ อืม อ่า เซโนอือ เรียบร้อย ปึ๊บ ทีมนี้เล่นง่ายจัง อืม โอ้โหชิบหายส่งลูกไวมาอีกลืมไปต้องกระโดดช้าๆหน่อย โอ้โห เนี่ยคือถ้ากระโดดต่ำไปก็รับลูกไม่ได้นะ อือ น้อยเหมือนกินนิ่ม อ่าฮะ รับลูกครับปึ๊บ อื้อเรียบร้อยชนะ ง่ายไปปะ ช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีไม่ค่อยว่างนะเนี่ยอันนี้คือฝืนตื่นขึ้นมาอัดคลิปเลยเพราะว่ากลัวว่าจะไม่มีคลิปลงในช่องแล้วมันจะล้างนะเดี๋ยวช่องล้างอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะว่างลงคลิปไหมเดี๋ยวดูก่อนละกันนะครับแต่ว่าคือผมให้สัญญาไปแล้วว่าเดี๋ยวจะลงคลิปให้มันถี่กว่าเดิมแต่ว่าคือมันก็ต้องดูก่อนอ่ะอืมบางทีเรื่องเรียนอะไรเงี้ยมันต้องมาก่อนอยู่แล้วนะต้องขออภัยด้วยแต่ว่าคือผมก็ไม่อยากจะทิ้งช่องไปเข้าใจปะคือไม่ใช่ว่าผมเนี่ยฝืนนะคือแบบ เอ่อคือผมทิ้งช่องไม่ได้จริงๆเข้าใจป่ะคือถึงแม้ว่าใครจะห้ามผมแบบเอ้ยพี่ไม่ต้องลงคลิปก็ได้ยังไงผมก็ต้องลงอยู่ดีเพราะว่ามันเป็นแบบ สิ่งที่ผมทำมาตั้งนานแล้วนะแต่แค่มีปัญหานิดหน่อยเท่านั้นเองอ่ะงั้นวันนี้ลาไปก่อนละกัน see you again bye bye กูดกูจุบจุบจบจบแปลว่าอะไรวะอะไรคือกูจุบจบวะพูดอะไรวะเนี่ยเฮีย